สิ่งที่มันรับออเดอร์มาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันคือการแก้รัฐธรรมนูญหมวด1หมวด2และ112นะฮะมันยอมทิ้งตำแหน่งนายกนะครับจากการที่มันชนะ14ล้านเสียงเพื่อมันจะต้องแก้112และถ้ามันซื้อ112เอาไว้เนี่ยไม่มีพรรคไหนอยากร่วมด้วยหรอกครับเพราะพรรคเขากลัวชิบหายนี่คือสิ่งที่หนูทำให้เห็นนะฮะว่ามันไม่ทำหาอะไรวันๆมันจะแก้อย่างเดียวแต่มันไม่เคยแก้สันดานเลยแล้วมันก็คิดว่ามันฉลาดนะฮะพูดมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วถ้าพี่จำกันได้ผมบอกแล้วว่ามันนี่คือสิ่งที่คือมึงไม่ได้เข้าใจนะฮะถึงบอกไงว่ามึงไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญมันแก้ไม่ได้หรอกเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ลากไปเรื่อยลากไปเรื่อยลากไปเรื่อยนะฮะหนูก็บอกว่าเดี๋ยวไม่ละไอติมก็บอกว่าถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญภายในสิ้นปีนี้นะฮะเราจะเริ่มซักฟอกเรื่องของมึงนะฮะหากแก้รัฐธรรมนูญเสร็จไม่ทันสิ้นปีนี้จะยื่นซักฟอกทันทีพรรคประชาชนเผยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีหากรัฐบาลไม่เปิดประชุมสมัยวิสามัญเพื่อแก้รัฐธรรมนูญให้ทันสิ้นปีนี้ในความคิดหนูบอกว่าแล้วแต่มึง มึงจะซักอะไรมึงเตรียมเงินประกันตัวมึงเตรียมเงินหาทางหนีทีไล่ให้น้ำแข็งหรือยัง44 สสมึงก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงมึงลากไปถึงสิ้นปีนี้แล้วประเด็นที่ฮาไปกว่านั้นคืออะไรไหมคือเพื่อพรรคเพื่อไทยไอ้ส้มบอกว่าไม่อยากซักฟอกเพราะว่ากลัวไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญผมบอกแล้วว่ามันอยากจะแก้รัฐธรรมนูญทุกอย่างสิ่งที่มันรับออเดอร์มาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันคือการแก้รัฐธรรมนูญหมวด1หมวด2และ112นะฮะมันยอมทิ้งตำแหน่งนายกนะครับจากการที่มันชนะ14ล้านเสียงเพื่อมันจะต้องแก้112และถ้ามันซื้อ112เอาไว้เนี่ยไม่มีพรรคไหนอยากร่วมด้วยหรอกครับเพราะพรรคเขากลัวชิบหายกระแสตอนนี้มันเปลี่ยนนะฮะพรรคแดงเข้าไปจากบ้านจันทร์ส่องหล้าเข้าไปในบ้านพระอาทิตย์เฉยเพราะว่าจันทร์ส่องเนี่ยนะครับจากล่าเนี่ยนะครับมันเป็นล้าพอแสงมันเริ่มล้าก็เลยจะไปขอแสงที่บ้านพระอาทิตย์นิดนึงไปดื่มน้ำอมฤตน้ำอมฤตที่กลั่นกรองหมักดองมาอย่างดีนะฮะนะครับเพื่อให้ตาสว่างกันเป็นแถบๆสุดท้ายมันก็เลือกแล้วคนก็จะได้เห็นว่าอะไรคนก็จะได้เห็นไอ้ด้อมส้มบางส่วนก็จะเริ่มผิดหวังแดงก็จะมีช่องในการตีคืนนะฮะด้อมส้มบางส่วนก็จะเห็นหวังว่ามึงมามึงไม่ได้แก้ปัญหาปากท้องมึงไม่ได้แก้ปัญหาสิ่งที่มันเฉพาะหน้ามึงไม่ได้เก่งเหมือนที่มึงคิดมึงไม่ได้ลากคนชั่วออกมามึงไม่ได้แฉมึงไม่ได้กล้าเปิดเผยอะไรมึงไม่ได้กล้าซักฟอกเพราะมึงกลัวอย่างเดียวคือมึงกลัวไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญ นี่คือสิ่งที่หนูทำให้เห็น นะฮะว่ามันไม่ทำหาอะไรวันๆมันจะแก้อย่างเดียวแต่มันไม่เคยแก้สันดานเลยแล้วมันก็คิดว่ามันฉลาด แต่ตอนนี้มันคือโดนปั่นหัวอยู่ นะฮะไอติมจะพูดอะไรหรอนะครับบอกว่าสิ้นปีนี้จะไม่แก้หรอหรือยังไงหรอโอ้โหขอโทษครับในระหว่างที่จะไปถึงสิ้นปีเนี่ยพรรคมึงไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปครับมึงคิดว่าอนาคตมันแน่นอนหรอ นะฮะด้อมส้มก็ฟินไม่จบนะครับเพราะว่าไปออกรายการไทยรัฐนะฮะทุยรัฐฟอนต์เพจนะฮะ พี่เท้ง เพิ่งไปออกรายการเมื่อกี้ อีคังเมื่อกี้ไปออกรายการไทยรัฐเหมือนกันนะฮะไปบอกว่าแคนาดาอะไร จะมีเป็นมหาอำนาจได้ ล่าสุดตอนนี้ครับนะฮะทุยรัฐเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มทำพรอพากันดานะฮะเดอะสันดานหยาบก็เริ่มทำพรอพากันดาเชิญคนนู้นคนนี้ไปออกอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายพยายามจะให้แสงให้พื้นที่แล้วก็ช่องสามกีบ นะฮะ นะครับชวนวิเคราะห์มุมมองที่แตกต่าง ของจุดแข็งที่แท้จริงของคุณเท้ง นะฮะนะครับส้มบอกว่านะฮะคุณเท้งนะครับเคยถูกวิจารณ์ว่าไม่เหมาะกับเป็นนักการเมืองเพราะว่าคุณเท้งเป็นคนไม่มีเหลี่ยม ใช่ครับนะฮะคุณเท้งเป็นคนไม่มีเหลี่ยมนะครับนะฮะนะครับขอบคุณคุณแม่แหม่มด้วยนะครับผมนะฮะเป็นคนไม่มีเหลี่ยมครับ นะแล้วก็เป็นคนไม่มีรอยหยักด้วย คือเห็นด้วยนะครับคุณเท้งไม่มีเหลี่ยมนะฮะ นะครับนะฮะไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรเลยครับนะคือไม่มีอะไรเลยอะสมองก็ไม่มี คือไม่มีอะไรเลยครับนะฮะนะครับคือท่องมาจากตำราอย่างเดียวเหมือน มึงดีกว่าอุ้งอิงอย่างเดียวคือมึงไม่ต้องใช้โพย ดีกว่าแค่นั้นเลยคือมึงท่องมาจากตำราเหมือนกันเลยคือสำนักเดียวกันสำนักที่พูดจากตำราสำนักที่พูดแล้วฟังแล้วดูงงๆแต่ด้อมส้มฟิน นะอาจารย์มันจะมีอยู่สองแบบนะครับอาจารย์ที่สอนให้นักเรียนงงๆแต่รู้ว่าอาจารย์เก่งนะแต่นักเรียนไม่เข้าใจนะขอบคุณครับผมขอบคุณพี่ NMN นะฮะ นะครับกับอาจารย์ที่สอนให้นักเรียนเข้าใจนะครับแต่พรรคส้มมันจะเป็นแนวที่นะฮะคือพูดแบบสไตล์ไลฟ์โค้ช นะฮะแต่ลุงตู่เนี่ยนะครับสไตล์การพูดคือลุงตู่ไม่ใช่ไลฟ์โค้ชลุงตู่ไล่โค้ช คือคนไม่ได้ชอบแบบลุงตู่ฮะคนไม่ได้ชอบแบบขวานผ่าซากเพราะลุงตู่พูดทีเดียวแม่งไล่โค้ชหมดเลย นะฮะแล้วคนที่นั่งพูดอยู่นี้มีอะไรไหมผมไม่ได้มีอะไรครับพรรคการเมืองผมก็ไม่มีครับนักการเมืองผมก็ไม่มีครับตำแหน่งสสผมก็ไม่มีครับคุณจะให้ผมมีอะไรล่ะครับ นะฮะคุณจะให้ผมมีอะไรล่ะครับนะฮะแล้วผมต้องไปทำอะไรครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับคุณควรจะต้องเอาเวลาไปบอกสสคุณดีกว่าว่าให้สร้างผลงานเยอะๆครับเพราะว่าคุณเป็นสภาเป็นอะไรเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคุณจะมาหาอะไรจากผมล่ะครับ แล้วผมจะมีอะไรผมไม่มีอะไรแล้วมันยังไงอะครับนะฮะแล้วผมต้องมีอะไรอะครับนะแล้วผมวิจารณ์ไม่ได้หรอครับนะที่พวกมึงนั่งด่าลุงตู่กันทั้งปีทั้งชาติ9 ปีที่ผ่านมามึงมีอะไรอะมึงมีอะไรกัน พวกมึงยังไม่มีอะไรกันเลยแต่อย่างน้อยกูจ่ายภาษีให้ประเทศชาติครับ อย่างน้อยกูก็ช่วยเหลือสังคมในมุมที่มึงไม่รู้ครับ นะฮะแล้วกูช่วยมามากกว่าที่มึงเห็นเยอะครับกูไม่ใช่แค่นั่งพูดแล้วการที่กูพูดเนี่ยมึงรู้ไหมว่ากูเปลี่ยนคนที่เป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วกี่สิบคนครับ นะฮะ ย้ายจากโรงพยาบาลที่รักษาโรคซึมเศร้าเป็นไปอยู่โรงพยาบาลพยาบาลศรีธัญญาแล้ว เพราะตอนนี้เป็นบ้ากันหมดแล้ว นะฮะหนักกว่าเดิมอีกตอนนี้นะครับไปนั่งมองดวงจันทร์กันแล้วนะฮะ นะฮะไปนั่งมองดวงจันทร์นั่งมองพระอาทิตย์กันแล้วตอนนี้นะฮะ นะฮะเห็นอะไรในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นนะฮะแล้วก็ไม่มีที่มาที่ไปด้วยนะครับเข้าใจเหตุการณ์นะคุณกบแต่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะก็คุณกบไม่มีที่มาที่ไปก็พี่ก็ไม่ต้องอธิบายไง นะฮะแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะก็นั่นแหละพี่นะ นะครับพี่ก็ผมบอกเลยพี่อย่าไปพูดกับใครถ้าพี่ไปพูดกับใครมันไม่มีที่มาที่ไปผมถึงบอกว่าผมเป็นนักการเมืองไม่ได้ ถ้าผมเป็นนักการเมืองเมื่อไหร่ผมจะถูกตีกรอบด้วยคำว่าพรรคการเมืองผมก็ต้องมานั่งแบกพรรคแบกเพื่อนสสแบกหัวหน้าพรรคแบกคนในพรรค และฮะแล้วเวลาพูดอะไรผมก็ต้องพูดตรงไปตรงมาคืออะไรคือต้องมีหลักฐานเป็นวิชาการต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นต่างๆนะฮะพูดไม่ได้เลยอะไรก็ไม่ได้นะครับเพื่อนกูอยู่ในพรรคทำผิดกูต้องมานั่งแบกมันอีก นะฮะว่าท่านดีอย่างนี้ท่านอย่างนั้นท่านอย่างงู้นท่านอย่างนี้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแม่งปวดหัวชิบหาย เพราะฉะนั้นนะครับมึงไม่ต้องมาถามว่ากูมีอะไร นะครับถ้ามึงมีเวลาพิมพ์เนี่ยมึงเอาเวลาไปพิมพ์อ่ะบอกเนี่ยพรรคมึงอ่ะนะครับผมจะดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะยิ่งคนไม่ชอบพรรคมึงมากเท่าไหร่พรรคมึงต้องยิ่งสร้างผลงานให้มากเท่านั้น นะฮะไม่ใช่สร้างแต่อะไรไม่ใช่สร้างตอนนี้มึงไม่ได้สร้างผลงานมึงรับแต่ผลกรรมอย่างเดียวเลยทุกวันนี้ นี่ล่าสุดไปด่าเบนสมิธนี่จะโดนเบนสมิธฟ้องอีก100 ล้านแล้วเนี่ย ไปด่าเบนสมิธจะโดนเบนสมิธฟ้องอีก100 ล้านแล้ว นะฮะอุ้ยขอบคุณครับพี่ติ๋มขอบคุณครับขอบคุณครับมันคือค้อนอะไรพี่ อันนี้ค้อนเนี่ยมันเอาไปทุบกะลาได้ไหมฮะ มันทุบกะลาได้ไหมฮะนะครับทุบกะลาก็คงยากเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกะลามันอยู่ใต้คอนกรีตนะฮะคือลุงอ่ะคือลุงตู่เนี่ยผมพูดมานานแล้วนะครับว่าลุงตู่เนี่ยนะครับไม่ดีนะฮะไม่ดีแล้วก็นะครับไม่ดีไร้ความสามารถนะฮะลุงตู่ไร้ความสามารถอยู่อย่างหนึ่งนะฮะคือลุงตู่เนี่ยนะครับนะฮะพัฒนาทุกอย่างนะฮะแต่ไม่สามารถพัฒนานะฮะความฉลาดของกีบได้เลยครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องติงลุงตู่นะฮะเราต้องติงลุงตู่ไว้ว่าลุงตู่เนี่ยไม่สามารถที่จะพัฒนานะความฉลาดของกีบได้เลยนะฮะเพราะ ว่าคือไม่น่าจะมีใครพัฒนาได้ นะฮะกบมโนก็เลยต้องมาช่วยนะฮะช่วยลุงอีกแรงหนึ่งเพราะลุงไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่แล้วนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆก็ต้องช่วยกันนะฮะ พี่ๆก็ต้องช่วยกันนะครับผมนะฮะเพราะนั้นคือเวลาเถียงกับกีบรุ่นใหม่เนี่ยพี่ไม่ต้องไปเถียงกับมัน นะครับพี่ถามมันอย่างเดียวนะฮะพี่ถามมันอย่างเดียวไม่ดีเพราะอะไร นะเศรษฐกิจคืออะไร นะเศรษฐกิจดีคืออะไรความเจริญคืออะไรนะฮะเสรีแล้วยังไงนะครับแก้112แล้วยังไงไม่มีเสรียังไงพี่ถามมันนะถามเดี๋ยวมันก็ตอบไม่ได้เอง ผมคุยกับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับผมคุย20คนผมเปลี่ยนได้20คนจากการตั้งคำถาม นะผมถามแค่ว่านะครับเนี่ยประเทศไทยไม่เจริญไม่เจริญยังไง นะฮะแค่คำว่าไม่เจริญยังไงเนี่ยนะครับแม่งตอบไม่ได้แล้ว ไม่เจริญยังไงอ่ะมีระบบพร้อมเพย์อ่ะญี่ปุ่นก็ไม่ดีเท่าเรานะระบบพร้อมเพย์นะมีรถไฟฟ้า10สายเนี่ยกำลังสร้างอยู่เนี่ยมีถนนเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วมันไม่เจริญยังไงคือมันต้องมียังไงต้องมี UFO วิ่งแล่นอยู่บนท้องฟ้าอย่างเงี้ย ต้องมีอะไรอ่ะตกลงความเจริญของคุณหมายถึงอะไรอ่ะนะหมายถึงอะไรหมายถึงคนรวยนะคนรวยขึ้นถ้าคนรวยขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับบ้านเมืองเจริญคนรวยขึ้นคืออะไรคือความคิดคนเจริญขึ้นหรือยัง นะความคิดคนพัฒนาขึ้นหรือยัง มึงพัฒนาตัวเองหรือยังที่มึงมานั่งพูดอย่างเงี้ยมึงพัฒนาได้ไหมมีใครไปปิดประตูบ้านไม่ให้มึงอ่านหนังสือไหม นะฮะ ถามว่าอเมริกาเจริญยังไงนะฮะอเมริกาเจริญตรงที่ว่าตึกราบ้านช่องใช่ไหมนะฮะคำถามคือตึกราบ้านช่องเนี่ยอเมริกามีคนไร้บ้านอยู่ไหมนะฮะในมุมที่คนไม่เคยรู้คนไร้บ้านคนไร้บ้านในอเมริกามากที่สุดในโลก